สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำวิธีการอัปเกรด firmware ของจักร bernina รุ่น บี เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ววิธีการอัปเกรด firmware ของจักร bernina ก็สามารถดูแทนกันได้หลายๆรุ่นนะครับ เพราะว่าหน้าตาก็จะเหมือนเหมือนกันหรือคล้ายๆกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะอัปเกรด firmware เราจะมาดูก่อนว่า firmware เวอร์ชันของเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับณปัจจุบัน เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ ไปที่รูปจักร ไปที่ I หรือ Information นะครับ ไปที่ วี หนึ่งจุดศูนย์ ครับ หน้าตานี้ก็จะบอก firmware ซอฟต์แวร์เวอร์ชันของเราเห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันสามแปดศูนย์หนึ่งห้าสอง ครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลต่างๆของเครื่องนะครับ ทีนี้พอเราทราบ firmware เวอร์ชันแล้วเราก็ปิดหน้าจอไปครับ ปิดหน้าต่างไป หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ ซึ่งมีข้อมูลของ firmware อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งแฟลชไดรฟ์ตัวที่จะบรรจุ firmware นี้มันจะต้องว่างเปล่านะครับ ไม่มีข้อมูลอะไร ซึ่งจะต้องถูกทำการ format ให้เป็น System แฟลช สามสิบสอง นะครับ จากนั้นจึงโหลดข้อมูล firmware เข้ามาใส่แฟลชไดรฟ์ หลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปที่เครื่องครับ แล้วก็เข้าเมนูตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่รูปจักรครับ มาที่รูปประแจนะครับ แล้วก็มาที่ update ครับ ก่อนที่จะทำการ update ก็ให้ทำการเซฟข้อมูลต่างๆของเครื่อง ที่เราโหลดไลน์โหลดอะไรต่างๆไว้ หรือที่เรา setup ค่าต่างๆไว้นะครับ ให้ไปเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ก่อนครับ มันจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาครับ จากนั้นก็กดไปที่ update ครับ หน้าจอจะดับไปนะครับ ไม่ต้องตกใจครับครับเมื่อเสร็จแล้วก็ขึ้นข้อความนี้ขึ้นมานะครับ Update successful นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปครับ ยังไม่เสร็จนะครับ จากนั้นให้มาทำการเข้าเมนูตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเหมือนเดิมครับ มาที่ update เหมือนเดิมครับ มาเพื่อที่จะทำการเซฟไฟล์ setting ของเรานะครับ ที่เราไปตั้งค่าต่างๆ หรือว่าลายปักที่เราเอาไปใส่ไว้นะครับ จากที่เราเซฟใส่แฟลชไดรฟ์ตอนแรกคือบรรทัดบนตัวนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะกดที่ตัวล่างนะครับ เพื่อโหลดข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไปไว้ในเครื่องตามเดิมครับ พอมีเครื่องหมายถูกก็คือหมายความว่าข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยถูกโหลดเก็บเข้าไปไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ปิดหน้าต่าง เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับสำหรับการอัปเกรด firmware bernina บี เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ